วันนี้ผมมีทางเลือกมาให้เพื่อนอีกหนึ่งทางนะครับ ที่เราต้องเจอกับโอเมนในเลนนะครับ ซึ่งบางทีอาจจะเล่นอเลนไม่เก่ง บางทีอาจจะเล่นฟอเรนติโนไม่ช่ำนะครับ ตัวนี้เล่นง่าย รับเลนโคตรโหดนะครับ และใน fight ในเกมเกมนี้บอกเลยนะโคตรมัน แทงกันยับยับครับ เดี๋ยวพก เอ็กซ์ คิว มาแบบนี้ รับเปิดโคตรมันครับ ในเกมนี้เราจะเล่นยังไงนะครับ เราจะทำอะไรบ้างหน้าที่ของเรานะครับ ก็เป็นแท้งยืนหน้าอยู่แล้วเนาะก็พยายามค้ำนะครับ เดี๋ยวก็เราไปรับชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับว่า จะมันขนาดไหนนะครับ Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยวันนี้เรากลับมาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าทาร่านะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับเป็นตัวที่ชนกับโอเมน คือเราอาจจะไม่ชนะหรอกแต่ก็ทั้งคู่มันเอากันไม่ลงนะครับ ประมาณนี้เลยในเลนนะ ถ้า ถ้าฟอเรนติโนโดนแบนเออแบบอเลนบางทีก็อาจจะล้วงอีลินยากหน่อยนะครับ
พุ่มไม้ด้วย
ประมาณนี้ เอามีหน้ามาก็อาจจะ
ป้อมเลนมังกรของเรา
น่
ถูกโจมตี
เอาตัวนี้ดีกว่าครับ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งแล้วกัน
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
มีหน้าตอน late game มันมัน มันทำยากนะครับ โดนโอเมนสับของตัดเลือดทารอนโหโดนสับเรียบร้อยครับ นาทีครึ่งนาทีครึ่งก็อย่าลืมนะครับว่าป่าเขาจะมา gank โดนตลอดนะครับ offlane โดนจนแบบไม่อยาก ทำอะไรแล้วตอนนาทีครึ่ง ที่มันจะไปเติมช้าก็หน่อยนะครับ เพราะว่า นั่นแหละป่าเขามาครับไปเติมด้านล่างนะครับ
An ally has been defeated.
แล้วตี แล้วตีออก ตัวนี้ก็ตีออก จากเยโยแล้วเรียบร้อยครับโอเมก้า อันนี้โอเมก้าสามปาซาดีน
ยังไม่พร้อม
กลับเลนครับก็ไม่ต้องกลับบ่อของลูอี้เนาะเลี้ยงเลือดไว้ประมาณนี้นะครับ
โจมตี
จริงๆโลกว่านี้ก็ได้
ของเรา
จะตีคีปแรงหน่อยนะครับ แล้วก็รองเท้าเกาะใช่ไหมรองเท้าเกาะแล้วก็ตามสูตรนะครับ
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
ไหนพงไหนเพลท อ่าถ้าเป็นปกติเราเล่น assassin เล่นแบบบูลงบูลาดอะไรเงี้ยโอ้โหโดนล็อกตายนะครับ ไล่ ไล่ตี ออกมาหน่อยครับ ตายอยู่ดี ไก่คิวไม่ถูกครับ บึ้มไปแอบ เลือดประมาณนี้เรา skill สองค่อนข้างแรงครับ หาได้ว่าเพื่อนตีตีแล้วเด้งเลือด มาแล้วต้นเกม
ข้อเสียต่าง
อยู่ดีๆก็เดือดครับ อยู่ดีๆก็เดือดครับ ยิ่งเลือดโลนะครับยิ่งแรงบอกเลย วิได้ภาษีเลยเลย มันจะก็เวอร์เกิน มาชิวออฟเดอะลอสเลยดีกว่านะถ้าอย่างนั้นนะ จะได้ไม่มีปัญหาครับโดนล็อกก็หนึ่งหนึ่งนะมาลงยากนะครับ ประมาณนี้แล้วกันแบบเออตัวมันเล่นง่ายด้วยนะครับก็มาแนะนำฮีโร่ และกันนะ แต่ถ้าตาไหนมีมาหลอกฝั่งตรงข้ามก็อาจจะยากขึ้นเป็นอีกเท่าตัวนะครับ ตรงนี้ไม่เอาดีกว่าเราได้บัฟองค์กรไปแล้วเนาะก็ให้เขาตีไปดีกว่าครับอยู่กันทั้งสามคน อ่าตัด wave เล็กน้อย เดี๋ยวผมตัด wave แล้วก็จะรีบไปเดินเลยครับ อันนี้ไม่ได้แบบเป็นเชิงแก้ทางนะเอาแค่แบบเอาตัวรอดในเลนก็พอนะ
แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
อืม ไปดีกว่าไม่มีอะไรทำแล้วตรงนี้ ดูเหมือนจะมีเรื่องและมีราว อันหนึ่งขอตีตรงนี้แล้วก็ วาร์ปเลยในจังหวะนี้ อติเร่งขึ้นมา หายแล้วไม่ตายตัว แต่ยังถึกอยู่ครับ โอ้ยหนีตายหนีตายโอ้โหหนีตายกันบึ้มบั้มหนีตายกันบึ้มบั้มแล้วในจังหวะผมจะสวน หรือไม่สวนแล้วผมจะลาส เล่นดึงๆก็ได้นะครับแต่ก็ระวังไว้ในตอนที่ฝั่งตรงข้ามได้ตัดเลือดแล้วเนาะแค่นั้นเลย อาจจะเล่นห้าวไม่ได้เหมือนต้นเกมนะครับ มาดิครับ เลือดประมาณนี้ โอ้โห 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 อืมอ๋อก็ครับ แล้วเพื่อนกดรวมกลุ่มแบบนี้ เดินปั่น flicker ตี ได้แค่นี้ครับ ผมแทงให้เพื่อนได้แค่นี้ครับสองประมาณสองเม็ด อ่า ก็ประมาณนี้ ถ้าเราเล่นไม่ได้เนาะ ก็ถ้าเล่นมันเหลือปิ่มนึงก็ แทงเท่าที่ไหว แทงเท่าที่ไหวในป้อมนะครับ หัวตีไปอีกแล้ว นี่เดินแบบ เป็นสนามเลย อันนี้รอเพื่อนนะครับ รอคลิป
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
เตะในพุ่มหนึ่งเตะในพุ่ม เอ้ย มาทางนี้อ่า เฮ้ย ไม่เอ๋ย ออกดีกว่า โดนล็อกนี่ตายเลยนะ จังหวะเมื่อกี้ตายจริงๆเนี่ย หนึ่งต่อหนึ่งไม่เท่าไหร่ สามลุมหนึ่งนี่ว่า ค่อยไว้คุยกัน อันนี้เดี๋ยวเรารอเล่น combo กับลูอี้ก็ได้นะครับ ก็ เคลียร์เลนให้รวยก็ได้ให้รวยนะครับ
ข้อดีและข้อเสีย
แล้วค่อย warp
พร้อมแล้ว
คีราเนี่ยแบบเราก็ไม่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ ถ้าสมมติว่ามา split lane มาดันเลนแบบนี้ลึกๆนะครับ ก็ไม่ได้กลัวพวก assassin อยู่แล้ว มาไกอาร์ standard ครับ ก็พวกผมชอบนะ ตัวแท้งนี่เรียกได้ว่าไกอาร์ standard โคตรดีนะครับ
ไม่จำเป็น
ตีเด้งเลือด โดนตีเด้งเลือด
พอแล้ว
มี เอช พี มีต้านเวทในช่วงแรกที่เราต้องเจอกับพีร่าหรือแม้กระทั่ง carry ฝั่งเขานะชื่ออะไรจำไม่ได้เหมือนกัน หายละ วน วน turn around turn around turn นะ turn นั่นแล้วอย่างจึก โดนโอเมนซัดทั้งโดนนี่ตีไม่ตาย โอ้แตกว่ะ ไม่น่า ไม่น่าเล่นเลยป้อมกลางกูแตกเลย ไม่ยับ Shield of the Lost แก้เทมของอ่าโอเมน แล้วก็ไกอาร์ standard นี่มันเวอร์ไวแล้วเนาะได้ทั้งนั่นแหละ แต่ เจอคีร่าไง ก็ค่อนข้างดีนะไกอาร์ standard ช่วงแรก อ่ะอืม
เราชนะได้นะ
อืม พอแล้วตรงนี้ ไปหาอื่นทำดีกว่าครับ หมดอันติแล้วผมไม่ค่อยอยากจะเล่นว่ะ
ป้อมเลน Dark ของเรา
เล่นแบบห่างๆได้ไหม สิบวินะ ไปดีกว่าครับ
skill ultimate
ลงมาทำ wave ล่างครับ เหมือนเดิมนี่ก็เชิญกับโอเมนไปครับวันวัน หมาโม่มันตีแรงนะเว้ย ไม่ตายครับโอ้โหขนาดป้อมล็อกเราตีนี่แบบยังไม่ตายเลยในในตอนนี้นะในตอนนี้นะครับ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
วาร์ป หายละ เชิญกันไปเชิญกันมาเพื่อนกูตาย ล็อกแล้วดิ อ่า แบบนี้ชื่นใจ ชื่นใจหูได้ไปอีกสองร้อย หลับให้สบาย ออกทางนี้ดีกว่าอุ้ย มาแล้วครับเป็น Lady of Toy แล้วในจังหวะนี้ ขอวับ สดชื่น แล้วก็อย่าลืมทำเลนกันนะครับอย่าลืมทำเลน มังกรสะบัดหางหนึ่งทีวานหางจระเข้
Dark Slayer
ไม่รู้อะตรงนี้มาติด curse แล้วอะ มาตีมังกรเบาแล้วอะเพื่อน ช่วยตอนด้วย หายแล้วตอนกูตายไปดิ โหเละครับตรงนี้ เละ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 ตุ๊เป๊ะ หนาคอยไม่ปัด ได้มาหนึ่งตัวครับ ยังถึกอยู่ยังถึกอยู่นี่ได้วัด สองวิ กูช่างแม่งแล้วกูไม่กลับละ ไม่กลับแล้ว ไม่ต้องถึงมือผม แต่ตายอยู่ดีบอกเลย เลือดโลแบบแบบแบบเมื่อกี้นะ ยังไงก็ตายครับ พี คิว ด้วย แต่ว่าเลนาโป๊กไปก็แรงเหมือนกันนะครับเมื่อกี้
ของเราถูกโจมตี
จะทำเลนยับยับ เลนยับยับเลนยับยับ รับเย็นเย็น ไม่ทันว่ะตอนวิ่งอย่างไวเลยว่ะ โอ้ ไม่ทันนะ โอเคน่าจะกลับเข้าสู่ช่วงช่วงปกติแล้วก็เหมือนเดิมครับทำเลทำเลนทำลงทำเลนะครับ เดี๋ยวติดลิ้นพันจะ เออวันนี้ผมลิ้นพันว่ะแปลกๆยังไม่ได้นอน ยังไม่ได้นอนโอ้โห ที่มีทอยมีไกอาร์ได้ไม่เกรงใจกันเลยเลย สองไอเทมตานเวทแล้ว ฮิว อือตุนเปกเจ้านี้ชุลมุน พอเลยครับพี่พอก่อนหมดละ โอ้ยแต่ ช่วยด้วยนะคอส ช่วยด้วย มาดิ ระเบิดเอาไปดิ มีล็อกชิลแบบนี้โอ้โห เรียบร้อยอะประมาณวันหนึ่งอะ ผมไม่ตายเนี่ยโอเมก้าจะตายแทนนะครับ แต่ไม่มีเพื่อนมาแบบนี้ กักก็เรียกกักอันติไว้ก่อน เฮ้ยจะตัด มันมาแล้วอะเฮ้ยอีริน มาดิ มาดิ ให้รู้ไว้ว่าผมมันเป็น มีล็อกชิลไม่ยังแพ้แต่ได้กดเลยไม่เงย เล่นท่าไว้หน่อยเล่นท่าไว้หน่อย เกือบแพ้เนี่ย มาดิ ต้องถอยต้องถอยถอยเหรอเพื่อน โอเคเพื่อนได้โอเมก้าเข้าไปใน โอ้โหมีของ จะตายด้วย execute อยู่ละ
ถูกโจมตีป้อมเรากำลังถูกโจมตี
ไปครับเคลียร์คลิปอีกแล้ว ตายมั้นะ โอ้โห ถามนี่กอสเลเยอร์ครับ ยังไงซิ ยังไงซิ อาคาซานเซกโม อาคาซาน อาคาซานเซกโม สู้ไง กูสู้ไง แล้วกูยืนไง จะไปรู้ตัวหลังเอาตัวนี้ดีกว่า สวยครับผมได้มาสองตัวแบบนี้กอสเลเยอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
การต่อสู้ไม่จำเป็น
โซนให้ก็ได้ครับ
ถ้าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
ตีเลยแล้วกัน อู้จะตายเอานาคอสล้างให้หน่อยเพื่อน สวยครับสายฟ้าขึ้นมาแบบนี้ เข้าสู่โหมดคลั่ง เฮ้ยเจ็บจังเลย เจ็บจริงนะไม่ใช่ไม่ใช่พูดกวนตีนนะเจ็บจริงครับ ออกอะไรเลยเดี๋ยวว่าชิ้นสุดท้ายก็น่าจะเป็นส่วนของโอดินวิวเนาะที่โดนตี สามสี่ ฮิตนะครับแล้วก็จะได้ความแรงขึ้นแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ โหเรียกได้ว่า วิ่งกันสนั่นนะ นี่เกมนี้แทบจะไม่ได้วางจอที่ตายไปทีหนึ่งเลยเนี่ย มาเลยครับโอดินวิว
คือผู้เชี่ยวชาญด้านการ
พูดถึงก็มาซะเลยแล้วเรา ของฟูไง มันฟูไง ออกมาก่อน ไม่กลับไม่กลับไม่กลับ อย่างนี้ต้องตายป้อมกลางแล้วโอ้โหแต่เขาแน่นแน่นหนามากนะป้อมกลางนี่แบบ ไม่แตกเลยเนี่ย นี่ถ้าไปได้ก๊อตนี่ น่าจะไม่ได้หวังป้อมกลาง ข่าวเพื่อน อ่า เอ้ยหูดาคอสเข้าไปลงสุดแล้วเข้าไปตัวหลัง ไอ้นี่ตัวเนี้ย บึ้ม จะว่าบ้านบึ้มบ้านบึ้ม มาดิมาดิกลัวที่ไหนอะ มาดิ ตาย ตาย โอ้โหไม่ได้คิว ตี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 โอเคดีนะหมาม่วงสตันป้อมแล้วเหลือตัวเดียวเป็นโอเมก้านะครับลุง จะไปกดอตินะ อย่าพึ่งครับ เราเราจะตีไม่แรง เออเราจะปัดไม่แรง เรียบร้อย โอเคประมาณนี้แล้วกันตัวที่สมมติว่า ตาไหนที่ไม่จีไม่มีไม่มีมาหรอกแล้ว เจอโอเมนผมก็ให้เป็น choice choice หนึ่งแล้วกันนะครับก็ยืนง่ายดีไม่ตายในเลนนะครับอืม ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับทาร่า offlane ใน patch นี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม สี่สิบสองอ่ะไม่เดินแบบโคตรมัน